คลินิกโรคเสื่อม by The Gem โรคเสื่อมคือโรคที่ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อ แต่เกิดจากความเสื่อมของเซลล์ วันนี้เรามาฟังการแนะนำผลิตภัณฑ์บิสเลอร์ จากคุณหมอนันท์ คุณหมอเลิศศิลป์เชื้อเท้า
จากว่าตัวเองป่วยห้าโรค นะครับโรคที่หนึ่งก็คือโรคสายตาครับดูมือถือเนี่ยครับต้องต้องใส่แว่นนะครับดูไม่ได้สายตาเสื่อมโรคที่สองก็คือทอนซิลอักเสบเรื้อรังนะครับเป็นหนองเลย โรคที่สามก็คือข้อเข่าอักเสบทั้งสองข้าง โรคที่สี่ก็คือโรคเกาต์นะครับเป็นหัวแม่เท้าเป็นมาสิบสี่ปีกว่าไม่เคยหายเลย โรคสุดท้ายก็คือโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะครับห้าโรคนี้ผมทานยาที่โรงพยาบาลที่ตัวเองทำงานอยู่นะครับโดยการยาทานยาแผนปัจจุบันครับ ก็ไม่เคยหายเลย พอดีได้มาพบผลิตภัณฑ์ ตัวหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่าสุดยอดเลยในยุคนี้นะครับ นั่นก็คือบิลเลอร์นะครับและผมได้ทำการตรวจสอบ นะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับวันนั้นก็จะมีโค้ชพิเชอร์นะครับที่มาบ้าน แต่ด้วยตัวเองนะครับเป็นคน เปิดเปิดใจอยู่แล้วนะครับในในธุรกิจต่างๆก็เลย อนุญาตให้โค้ชพิเชอร์เข้ามาที่บ้านครับ นะครับโค้ชพิเชอร์ก็มาเล่าเรื่องผลิตภัณฑ์และก็เรื่องแผนครับพอดีผมก็อยู่กับโค้ชเฟิร์สพอดีวันนั้นนะครับ ส่วนผมนะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องการตรวจสอบ product อยู่แล้วนะครับ ส่วนแผนนะครับก็ให้โค้ชเฟิร์สเป็นคนดูนะครับต่างคนต่างดูนะครับ ก็ปรากฏว่านะครับผมดูส่วนประกอบโดยเฉพาะ ingredient ของมันนะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับมีพืชผักผลไม้นะครับยี่สิบแปดชนิด แล้วก็มีแต่เจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะครับคัดสรรมาทั่วทุกมุมโลกผมดูส่วนประกอบแต่ละตัวเนี่ยมันสุดยอดเลยมีสารอาหารครบ นะครับสารอาหารนี่ครบเลย ถ้าเป็นนักฟุตบอลก็บอกว่าเตะครบสิบเอ็ดคนนะครับซึ่งอดีตผมเคยทำเครือข่ายมา สองสาม ค่าย มันก็ตอบโจทย์แค่ระดับหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ได้ตรวจสอบแล้ว นะครับก็ ผมประทับใจนะครับในส่วนประกอบนะครับซึ่งตัวเองก็ป่วยอยู่แล้วนะครับทานยาที่โรงพยาบาลตัวเองทำงานก็ไม่หาย นะครับก็เลย มาทานบิทเลอร์ดูนะครับ ปรากฏว่าผมทานนะครับทาน ทานไปประมาณ สองสาม เดือนปรากฏว่านะครับโรคที่ตัวเองเป็นอยู่ห้าโรคหายครับ นี่แหละที่คือสิ่งที่ผมประทับใจที่สุดในนวัตกรรมของเดอะเจ ผมจึงได้ตัดสินใจลงมือทำธุรกิจเดอะเจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ครับไลโปโซมไลโปก็แปลว่าไขมัน ไขมันตัวนี้มันจะห่อหุ้มสารอาหาร ยี่สิบแปด ชนิดนี้นะครับเพื่อพุ่งตรงเข้าสู่เซลล์ นะครับที่มันเสื่อม ผมประทับใจตรงไลโปโซมตรงนี้ครับ ก่อนที่ผมจะเล่าถึงไลโปโซมครับก็ไขมันนั่นเอง ห่อหุ้มไขมันสองชั้นผมจะขอเล่าถึงเซลล์ของเราก่อนนะครับ เซลล์นี่คือหน่วยที่เล็กที่สุดของร่างกายร่างกายของคนเราประกอบไปด้วยเซลล์ร้อยล้านล้านเซลล์ ทีนี้การที่จะนะครับรักษานะครับ รักษาโรคต่างๆคือโรคแห่งความเสื่อมเราต้องรักษาที่เซลล์นะครับระดับเซลล์ เซลล์เสื่อมทีนี้เซลล์มันเสื่อมได้ยังไงครับผมต้อง พาท่านมาดูก่อนว่า เซลล์ประกอบไปด้วยอะไรบ้างหลักๆนะครับก็คือเยื่อหุ้มเซลล์นะครับเยื่อหุ้มเซลล์ตัวนี้สำคัญมากด่านแรกเลยที่จะเข้าสู่เซลล์ก็คือเยื่อหุ้มเซลล์ภายในใจกลางของเซลล์นะครับก็คือนิวเคลียสภายในนิวเคลียสก็จะมี ดี เอ็น เอ นะครับ ดี เอ็น เอ ก็คือสมองของเซลล์ เป็นตัวออกคำสั่งทุกอย่างภายในเซลล์ ทีนี้ผมจะพาท่านมาดูที่เยื่อหุ้มเซลล์ตัวนี้สำคัญคือเยื่อหุ้มเซลล์ เยื่อหุ้มเซลล์ในประกอบไปด้วยไขมันครับ ไขมันมันจะเป็นสองชั้นนะครับไขมันสองชั้นเลย มันจะมีส่วนหัวแล้วก็ส่วนหางส่วนหัวเขาเรียกว่าฟอสเฟตนะครับส่วนหางเขาเรียกเขาเรียกว่าลิปิดนะครับรวมกันเขาเรียกว่าโฟสโฟลิปิด นะครับ เขาเรียกว่าโฟสโฟลิปิด นะครับทีนี้ทำไมเซลล์เราถึงเสื่อมท่านรู้ไหมครับ เซลล์เราเสื่อมเนื่องจากพฤติกรรมการกินของเราที่ไม่ถูกต้อง โดยเฉพาะผมต้องเน้นคำว่าอุตสาหกรรมปศุสัตว์ เน้นคำว่าอุตสาหกรรมปศุสัตว์ทำไมผมถึงเน้นคำว่าคำว่าอุตสาหกรรมปศุสัตว์นะครับเพราะนะครับ ปศุสัตว์ทุกวันนี้เขาเขาทำนะครับระบบปิดคือเร่งการเจริญเติบโตเกินไปใช้หัวอาหารในการ ในการให้อาหารกับสัตว์โดยเฉพาะไก่ระบบฟาร์มไก่นะครับที่เขาเลี้ยงไก่ระบบปิดแล้วก็ระบบปิดของฟาร์มหมูนะครับเขาใช้อะไรท่านรู้ไหมครับ ในการเลี้ยง ไก่กับหมูนี่ครับเป็นระบบฟาร์มเขาใช้ กากถั่วเหลืองและก็กากข้าวโพด นะครับกากถั่วเหลืองและก็กากข้าวโพดในการเลี้ยงสัตว์ นะครับสองกลุ่มนี้ก็คือไก่กับ เพราะฉะนั้น กากถั่วเหลืองกับกากข้าวโพดตัวนี้อุดมไปด้วยโอเมก้าหก อุดมไปด้วยโอเมก้าหก โอเมก้าหกตัวนี้ทำให้นะครับเกิดการอักเสบทั่วร่างกายเลย คือโอเมก้าหกมันล้นเกินไปมันมากเกินไป มันทำให้เซลล์นะครับที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ก็คือโฟสโฟลิปิดตัวนี้ปกตินะครับอ่าโฟสโฟลิปิดตัวนี้มันจะคล้ายๆกับว่าวนะครับคล้ายๆกับว่าวมันมีหัวแล้วก็มีหางสองหาง คล้ายๆอย่างนั้น นะครับมันจะเกิดการพลิ้วตลอดนะครับเซลล์ของเราจะเกิดการเคลื่อนไหวตลอดพลิ้วตลอดคล้ายๆกับว่าวที่เด็กเขาเล่นหน้าหนาวนะมันจะเคลื่อนไหวตลอดเลย นะครับแต่พอดีเมื่อโอเมก้าหกนะครับเข้าไปสู่เซลล์นะครับมันจะทำให้โฟสโฟลิปิดตัวนี้นะครับเกิดการแข็งตัว ไม่พลิ้วนะครับเขาเรียกว่าไขมันขาพลิ้วก็ว่าได้นะครับไขมันขาพลิ้วทำให้เปลือกเซลล์หรือเยื่อหุ้มเซลล์นั้นแข็ง นะครับทีนี้สารอาหารที่จะลงไปสู่เซลล์มันลงไม่ได้ผมยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่น กลูโคสนะครับอาหารที่เรากินเข้าไปจะถูกสังเคราะห์เป็นกลูโคสกลูโคสก็จะวิ่งเข้าสู่กระแสโลหิตครับเมื่อกลูโคสเข้ามานะครับ ตับอ่อนนะครับก็ต้องก็ต้องผลิตอินซูลิน นะครับผลิตอินซูลินเพื่อให้อินซูลินนำน้ำตาลเข้าสู่เซลล์นะครับอินซูลินก็จะวิ่งออกมาเข้าสู่กระแสโลหิตเพื่อนำน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ ทีนี้เมื่ออินซูลินไปถึงเซลล์อินซูลินก็ บอกว่าตอนนี้เซลล์เซลล์นะครับมารับน้ำตาลด่วนนะครับพอดีมีน้ำตาลเข้ามาแล้ว แต่เซลล์มันรับไม่ได้ครับมีคำสั่งยังไงมันก็รับไม่ได้เพราะเซลล์เรามันแข็ง มันไม่ผิวเหมือนเดิมแล้วเนื่องจากโอเมก้าหกที่เราทาน ก็คือไก่กับหมูที่เขาเลี้ยงระบบฟาร์ม เขาเลี้ยงหัวอาหารที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยมันคือโอเมก้าหกล้วนๆเลย ทำให้เซลล์เราแข็งนะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยผมว่าทานอยู่แล้ว อย่าลืมว่าไม่ไม่มีเฉพาะไก่กับหมูครับน้ำมันพืชครับทุกชนิดเลย อุดมไปด้วยโอเมก้าหกล้วนๆเลย นะครับมีโอเมก้าหกเลย นะครับนี่น้ำมันพืชนี่เราก็ทานแล้ว มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ที่จะไม่ได้รับโอเมก้าหก นะครับเซลล์เรามันเสื่อมเซลล์เรามันแข็งรับไม่ได้เพราะฉะนั้นกลูโคสเนี่ยลงจากลงเข้าสู่เซลล์ไม่ได้เลย ทำให้น้ำตาลเนี่ย ล้นในกระแสโลหิตทำให้เราเกิดเป็นเบาหวาน เป็นเบาหวานยังไม่พอนะครับ ท่านก็รู้อยู่แล้วว่าน้ำตาลคล้ายๆกับนะครับมันล่องลอยในกระแสเลือดนะครับมันคล้ายๆกับ เศษกระจกครับ น้ำตาลนี่อันตรายมากคล้ายๆกับเศษกระจกเมื่อเป็นเศษกระจกนะครับมันจะบาดผนังหลอดเลือด เมื่อร่างกายนะครับได้รับบาดเจ็บตรงตรงหลอดเลือดนะครับร่างกายจะใช้คอเลสเตอรอลนะครับในการมาปะ มาปะแผลนะครับ ที่มันอักเสบ เราก็เป็นไขมัน เห็นไหมครับไขมัน ในกระแสโลหิต เมื่อมันปะเข้ามากๆนะครับ มันไม่สามารถที่จะนำเลือดเข้าสู่เซลล์ที่ปลายทางได้ ร่างกายจึงใช้ความดันครับให้หัวใจบีบ นะครับบีบเลือดเพื่อให้ถึงเซลล์ปลายทางให้ได้ เราก็เกิดความดันเห็นไหมครับมันเป็นแพ็กเกจเลย แต่การแพทย์แผนปัจจุบันรักษาที่ไหนครับรักษาที่ปลายเหตุครับคือไปลดน้ำตาลไปลดไขมันไปลดความดัน รักษาไม่ถูกจุดเกาไม่ถูกที่คันครับมันไม่หาย เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าคนที่เป็น เบาหวานไขมันความดัน มันไม่หายครับ ต้องกินยาตลอดชีวิตเพราะอะไรครับเพราะศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบันรักษาที่ปลายเหตุ ถ้ารักษาจริงๆต้องรักษาที่เยื่อหุ้มเซลล์ครับ ต้องทำให้เยื่อหุ้มเซลล์นี่ผิวให้ได้ ในเมื่อมันมีโอเมโอเมก้าหกล้นเข้ามานะครับทำให้เกิดเป็นไขมัน นะครับขาแข็ง มีวิธีแก้ครับนี่ผมชื่นชอบว่าก็คือนวัตกรรมของบิทเลอร์ เขาใช้นวัตกรรมที่มีชื่อว่าไลโปโซม ไลโปก็แปลว่าไขมัน มันทำเลียนแบบกับเยื่อหุ้มเซลล์เลยครับ มันมีชื่อว่าโพสโบลิปิดเหมือนกันสิ่งที่เหมือนกันย่อมเข้ากันได้ย่อมซ่อมกันได้ ตัวไลโปโซมเนี่ยคือตัวเปิดประตูเซลล์ครับ สามารถไปซ่อมเยื่อหุ้มเซลล์ได้ มันตัวเดียวกันครับมันคือไขมันตัว เดียวกัน และเป็นแขก วี ไอ พี ด้วยเซลล์ให้ผ่านได้สบาย เพราะไขมันกับไขมันมันเข้ากันได้ และมันเป็นตัวเดียวกันด้วยโครงสร้างโมเลกุลเป็นตัวเดียวกันเลยเป็นขาผิวด้วยครับ นี่แหละครับสำคัญตรงนี้แหละ ทำให้จากเยื่อหุ้มเซลล์ที่เป็นขาแข็งกลายเป็นขาผิวครับ เพราะฉะนั้นถ้าขาผิวกลูโคสเข้ามานะครับในกระแสเลือดมันจะเข้าสู่เซลล์ได้สบายเลยคนที่เป็นเบาหวานสบายครับ สามารถที่จะรักษาได้ไขมันความดันก็หายมามาเป็นมามาเป็นลำดับครับ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวานสบายครับแต่ต้องใช้เวลานะครับไม่ใช่ว่ากินวันนี้พรุ่งนี้มันมันจะเป็นขาผิวนะครับเขาศึกษาวิจัยมาแล้วครับต้องใช้เวลาประมาณ สามถึงหก เดือนว่ามันจะครบทุกเซลล์เพราะว่าเซลล์เรามันร้อยล้านล้านเซลล์ เซลล์ อ่าเซลล์เซลล์หนึ่งมันจะตายนะครับประมาณสิบสองล้านเซลล์ต่อวินาที มันจะเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับนะครับมันจะสลับกันอยู่อย่างนี้นะครับ กว่ามันจะครบนะครับใช้เวลาประมาณสามถึงหกเดือนนะครับถึงจะรักษาได้ ของเราเนี่ยรักษาที่ต้นเหตุก็คือรักษาเยื่อหุ้มเซลล์เลย ถ้าเยื่อหุ้มเซลล์นะครับ ไม่แข็งนะครับเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยเป็นแบบขาผิวนะครับมันรับได้ครับ รับรองว่าสารอาหารต่างๆเข้ามามันรับได้หมด มันไม่เสื่อมครับ เซลล์ตัวนี้ก็สามารถที่จะเผาผลาญสารอาหารได้และปล่อยของเสียออกจากเซลล์ได้สบาย แต่ถ้าเป็นของแข็งเผาผลาญสารอาหารได้แต่ไม่ ไม่ให้ของเสียออก จากเซลล์เซลล์เราก็ยิ่งเสื่อมไปอีกเพราะฉะนั้นนะครับบิลเลอร์ตัวนี้ผมว่านวัตกรรมไลโปโซมตอบโจทย์มากๆสำหรับผม ผมศึกษามาเยอะเรื่องนี้นะครับผมได้ไปศึกษากับอาจารย์ที่เป็นหมอที่ ที่หน่วยงานหนึ่งนะครับเป็นอาจารย์หมอที่สอนนักศึกษาแพทย์นะครับผมได้เห็นความจริงหลายๆอย่างนะครับที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะครับ หมอหลายๆท่านนะครับที่เขารู้เรื่องนี้ครับก็บอกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยาไม่มีผลในการรักษา ซึ่งมันรักษาที่ปลายเหตุแล้วมันกดอาการของโรคไว้เฉยๆมันไม่หายทันที นะครับ ต่อไปนี้เขาบอกว่าวิทยาการทางทางการแพทย์จะถูกเปลี่ยนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อายุไขของมนุษย์นะครับก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี แต่ทำไมเดินทางไปไม่ถึงอย่างมากก็ เจ็ดสิบห้า ปี แปดสิบ ปีก็ไปได้ได้แค่ครึ่งทาง เพราะอะไรครับท่านรู้ไหม เพราะเนื่องจากว่าร่างกายของเรามันขาดสมดุล โดยเฉพาะวิตามินเกลือแร่สารธาตุเอนไซม์ฮอร์โมนต่างๆมันขาดไปหมดเลย โดยเฉพาะเมื่ออายุ ยี่สิบห้า ปีไปแล้ว นะครับสาร เอส โอ ดี ที่อยู่ในบิลเลอร์ของเรามัน มันจะเริ่มลดลงเมื่ออายุ ยี่สิบห้า ปกติมันอยู่ในร่างกายเราอยู่แล้ว ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือ growth hormone ครับ ผมชื่นชอบที่สุดคือบิลเลอร์นะครับผมดูส่วนประกอบของมันมีตัวหนึ่งครับที่ที่เขียนบอกว่า L-arginine หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ตัวนี้เจ๋งมาก ผมชื่นชมในคนที่ผลิต บิลเลอร์ตัวนี้ นะครับที่มีส่วนประกอบของ L-arginine L-arginine ตัวนี้เป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่งนะครับสามารถกระตุ้น growth hormone ได้ growth hormone เป็นฮอร์โมนที่ยิ่งใหญ่มาก เขาถูกค้นพบเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เพราะว่า growth hormone นี้มันอยู่ในร่างกายตั้งแต่แรกเกิดจนยี่สิบห้าปีมันจะลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆทำให้เราแก่ ทำให้เราป่วยทำให้เราอายุสั้น growth hormone ก็คือฮอร์โมนแห่งการเจริญเติบโตหรือฮอร์โมนแห่งความหนุ่มสาวหรือนาฬิกาแห่งการย้อนวัย พูดแค่นี้ท่านก็รู้แล้วว่ามันฮอร์โมนของคนหนุ่มสาวนั่นเอง ถ้ามันลดลงก็แสดงว่าเรา ความเป็นหนุ่มนะมันเริ่มลดลงแล้วเหลือแต่ความแก่จะมาเยือน growth hormone ตัวนี้จะไปที่กล้ามเนื้อนะครับผลิตมวลกล้ามเนื้อขึ้นมาปกติแล้วมวลกล้ามเนื้อของเรามันจะลดลงหลังจากที่ห้าปีไปแล้วจะลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกยี่สิบปีท่านลองคิดดูว่ายี่สิบปีลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบปี สามสิบเปอร์เซ็นต์ มวลกล้ามเนื้อจะลดลงไปเรื่อยๆและมวลกระดูกด้วยครับจะลดลงทั้งมวลกล้ามเนื้อมวลกระดูกแต่ growth hormone ตัวนี้นะครับสามารถที่จะไปสร้างมวลกล้ามเนื้อสร้างมวลกระดูกขึ้นมาใหม่ โดยเฉพาะไปสร้างมวลกระดูกที่ไขกระดูกครับ สถานการณ์ปัจจุบันนี้โรคระบาดโควิดครับ growth hormone ตัวนี้จะไปสร้างเม็ดเลือดขาวที่ไขกระดูกครับที่มีชื่อว่า เอ็น เค cell ชื่อเต็มมันก็คือ Natural Killer Cell หรือนักฆ่าธรรมชาติ ตัวนี้ถือว่าเป็นนายพลเลยถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดเป็นเม็ดเลือดขาวที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ถ้ามันเจอสิ่งแปลกปลอมอย่างเช่นเชื้อโรคเชื้อโควิด หรือเชื้อมะเร็งนี่มันชอบมากคือมันกำจัดเลย ถ้าเจอเชื้อโควิดมันสั่งให้เซลล์ฆ่าตัวตายเลย เพราะเชื้อไวรัสตัวนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตแต่มันจะปล่อยรหัสพันธุกรรมคือ อาร์ เอ็น เอ เข้าสู่เซลล์นะครับเพื่อให้มันแตกตัวหรือก๊อปปี้ ครับเพื่อให้มันขยายพันธุ์เซลล์ของเราเป็นตัวขยายพันธุ์ให้โควิด แต่ถ้า เอ็น เค เซลล์ตัวนี้นะครับมันไปสแกนนะมันรู้ว่าเชื้อโควิดอยู่ที่มันสั่งนะครับเปิดระบบการฆ่าตัวตายของเซลล์ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า apoptosis การตายของเซลล์ มันร้ายกาจมาก นะครับตัวนี้ถือว่าเป็นพระเอกของเรา เลยนะครับ เอ็น เค เซลล์ตัวนี้ ในสถานการณ์ที่โรคระบาดโควิดนะครับ ที่สำคัญกว่านั้นนะครับตัวนี้มันสามารถกำจัดเชื้อมะเร็งได้เลย เอ็น เค เซลล์ตัวนี้ และผมทดลองกับคนที่เป็นมะเร็งมาแล้วหลายรายครับ ปรากฏว่าหายครับ เชื้อมะเร็งไม่มีเลยแล้วล่าสุดเมื่อวานนะครับ น้องคนหนึ่งที่ไปตรวจนะครับบอกว่าเป็นมะเร็ง แล้วก็มาฟังผมบรรยายวันนั้นสั่งลง เอ็ม ดี เลยสั่งกินแล้วก็ฟังผลเมื่อวานเชื้อมะเร็งไม่มีดีใจมาก หายเลยครับ นี่นะครับผมถือว่าสุดยอดนวัตกรรมของเรา และอีกตัวหนึ่งครับที่สำคัญนะครับก็คือ growth hormone ตัวนี้จะไปที่ตับครับให้ตับสังเคราะห์ฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่เรียกว่า ไอ จี เอฟ วัน สำคัญครับตัวนี้ ไอ จี เอฟ วัน ตัวนี้ ชื่อเต็มมันก็คือ Insulin Like Growth Factor วัน ทำหน้าที่แทนอินซูลินเลยนะครับในการนำน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ นะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่า ไอ จี เอฟ วัน ตัวนี้มันทำหน้าที่ยังไงบ้าง ไอ จี วันตัวนี้นะครับจะไปกระตุ้นสเต็มเซลล์ นะครับ กระตุ้นสเต็มเซลล์ใครที่มีสเต็มเซลล์เยอะๆคนนั้นจะไม่ค่อยป่วย คนนั้นจะเป็นหนุ่มเป็นสาว นี่ครับ ไอ จี วันตัวนี้สำคัญมาก และที่สำคัญนะครับพระเอกของเรื่องมันอยู่ตรงนี้ครับ ไอ้เจ้า ไอ จี เอฟ วันตัวนี้ มันสามารถที่จะไปยืดเทโลเมียร์ ที่ปลายโครโมโซมที่อยู่ในใจกลางของเซลล์ เขาเรียกว่าโครโมโซมยี่สิบสามคู่ที่เราเข้าใจกัน ของพ่อยี่สิบสามของแม่ยี่สิบสามประกบกันคล้ายปาท่องโก๋คู่แต่ส่วนปลายนะครับเขาเรียกว่าเทโลเมียร์ ทุกครั้งที่มีการแบ่งตัวของเซลล์นะครับเทโลเมียร์มันจะหดสั้นเข้าหดสั้นเข้าทำให้ชีวิตเราสั้น แต่ ไอ จี วันตัวนี้ไปกระตุ้นเอนไซม์ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเทโลเมอเรส เอนไซม์เทโลเมอเรสตัวนี้สามารถยืดเทโลเมียร์ได้ ทำให้ชีวิต อายุขัยเรามันยืดออกไปอีก ถ้ายืดอายุขัยได้นะครับไม่ต้องห่วงเรื่องการแก่การป่วยนะครับสามารถรักสามารถดูแลได้เลยครับจากแก่ก็จะกลายเป็นหนุ่มจากป่วยก็จะหายป่วย และสามารถที่จะย้อนวัย อันนี้นักวิทยาศาสตร์เขาค้นพบเมื่อปี สองพันเก้า นะครับชื่อว่าอลิซาเบธแบล็กเบิร์นเป็นชาวสหรัฐอเมริกาเขาค้นพบ เรื่องของเทโลเมียร์ อันนี้เป็นเรื่องที่ ใหญ่มากเรื่องเทโลเมียร์ มันสามารถที่จะยืดอายุขัยมนุษย์ได้ ตอนนี้โรงพยาบาลในหลายแห่งสามารถตรวจเทโลเมียร์ได้แล้วถ้าตรวจ เก้าพันห้าร้อยยี่สิบ ท่านก็ต้องไปตรวจว่าความยาวของเทโลเมียร์เหลือเท่าไหร่ นะครับมันสามารถบอกได้เลยว่าคุณจะมีอายุอีกกี่ปีจะเสีย บอกได้แล้ว นะครับแต่ท่านไม่ต้องเป็นห่วงครับ ตราบใดที่ท่านมีวิทเลอร์นวัตกรรมสุดยอดอย่างนี้นะครับมันสามารถยืดอายุขัยท่านได้ยืดเทโลเมียร์ได้ วันนั้นผมได้โทรศัพท์ไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเขาตรวจเทโลเมียร์ ซึ่งเป็นคุณหมอที่ดูแลแลบตัวนี้อยู่ ผมได้ถามคุณหมอว่าคุณหมอครับ มีสารอาหารอะไรบ้างที่สามารถยืดเทโลเมียร์ได้ คุณหมอก็ไล่ไล่ไปนะครับมีเจ็ดแปดตัวนะครับท่านเชื่อว่าเจ็ดแปดตัวนั้นอยู่ในบิทเลอร์ทั้งหมดเลย นี่แหละผมชื่นชอบมากที่ว่าบิทเลอร์มันสารอาหารครบ ผมตรวจสอบแล้วโอ้โหสุดยอดเลย สารอาหารนี่สุดยอดจริงๆไม่เคยคิดว่า มันจะสุดยอดกว่านั้น โดยเฉพาะของการยืด อายุขัยมนุษย์ มีอดีตนายกทักษิณนะครับท่านนะครับทำธุรกิจเชื่อไหมครับว่าท่านจับมือกับน้องสาวคือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ท่านเปิดตัวไปเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้ครับ เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับ ยืดอายุขัยมนุษย์ก็คือยืดเทโลเมียร์นั่นเองทำแบบเดียวกับเราเป๊ะเลย นะครับท่านศึกษามาเยอะนะครับท่าน ทักษิณชินวัตรท่านบอกว่าถ้าใครทำธุรกิจตัวนี้รับรองว่า รวยแน่นอน ท่านทำแล้วครับท่านลงมือทำแล้ว ทำไมถึงว่ายืดแขนยืดอายุมนุษย์ ท่านต้องการไม่ให้คนเข้าโรงพยาบาล นะครับถ้ายืดอายุขัยมนุษย์ได้ยืดเทโลเมียร์ได้นะครับคนจะไม่เข้าโรงพยาบาล ตอนนี้คนล้นโรงพยาบาลเพราะอะไรครับเพราะเทโลเมียร์สั้นๆ เทโลเมียร์เปรียบเหมือนไส้เทียนเลยมันจะหดสั้นเข้าหดสั้นเข้าเมื่อวันเวลาผ่านไปทุกครั้งที่มีการแบ่งตัวนะครับของเซลล์ นะครับเซลล์เซลล์จะมีการหดสั้นของเทโลเมียร์ มันก็เลยเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากที่ผมมาพบกับบีทเลอร์ตัวนี้ ผมดูอีเดียมันแล้ว สุดยอดเลยผมเจอ แอล อาร์จินิน อันดับแรกสุดยอดแล้วที่ผมเล่าเรียนมากับอาจารย์หมอนะครับที่ท่านไปศึกษาที่สหรัฐอเมริกาสองปีครึ่ง ท่านบอกว่าท่านเรียน วิชาเกี่ยวกับยืดอายุขัยมนุษย์ผมสนใจมากผมก็เลยไป เล่าเรียนกับอาจารย์นะครับหนึ่งชั่วโมงอาจารย์คิดไปสองหมื่นท่านลองคิดผมไปเรียนเลย เพื่อจะยืดอายุขัยของตัวเองเหมือนกัน ตอนนั้นตัวเองก็จะเอาตัวไม่รอดเหมือนกันเพราะว่าป่วยเป็นห้าโรคกินยาที่โรงพยาบาลที่ตัวเองทำงานมันไม่หายสักที ก็เลยตัดสินใจไปเรียน ก็ปรากฏว่า มันได้ผลครับ ผมก็มาเจอบิทเลอร์นะครับจริงๆผมผ่านมาสองบริษัทนะบริษัทที่ที่สามก็คือเดอะเจครับสองบริษัทนั้นมันมีสารอาหารแต่ยังไม่ครบครับยังไม่ประทับใจเลย นะครับผมมาเจอบิทเลอร์ตัวนี้ครับ ยี่สิบล้านบริษัทเลยผมทิ้งนะครับเริ่มนับหนึ่งใหม่กับบริษัทเดอะเจมครับ ผมก็ทำได้สำเร็จครับ แล้วผมมาผมเป็นคนอุบลนะจังหวัดอุบลแต่ผมมาโตที่ศรีเกษครับตอนนี้มาปักหลักที่ศรีเกษ มาเปิด center ที่ศรีเกษครับ เหมือนเอาบุญครับ คนเยอะมากนะครับผมก็บรรยายที่ center ของผมเหมือนเอาบุญเลยคนเยอะมากเลย นะครับถ้าจะเติบโตสนุกมากนะครับ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอบคุณนะครับที่โค้ชอำนาจนะครับที่ให้โอกาสมาแบ่งปันนะครับความรู้เล็กๆน้อยๆวันนี้นะครับ วันนี้ก็ขอแบ่งปันเท่านี้ไว้ก่อนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผอสาวออนไลน์ ดอทคอม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผอสาวกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดถูกใจ พร้อมทั้งกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผอสาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ